ดำเนินการแข่งขันนะครับ
ประกาศนะคะขอให้นักกีฬาประเภทลานทุกประเภทนะคะเตรียมตัวลงสนามนะคะถ้าไม่มารายงานตัวภายในอีก3
เพศลานนะฮะ
นาทีนะคะจะตัดสิทธิ์การแข่งขันนะคะ นักกีฬาประเภทลานทุกประเภทนะคะจะแข่งขันพร้อมกันนะคะ
นักกีฬาทุ่มน้ำหนักหญิงสีแดงนะครับให้มารายงานตัวด่วนนะครับรายงานตัวด่วนเลย
นักกีฬาสีม่วงนะคะ100 เมตรหญิงสีม่วงยังขาดอยู่นะคะ100 เมตรหญิงสีม่วงนะคะยังขาดอยู่ถ้าไม่มารายงานตัวจะตัดสิทธิ์แล้วนะคะ
นักกีฬาเพศลานนะครับมาที่หน้ากองในการนะครับ ด่วนเลยด่วนนะฮะ
ขณะนี้นะคะขอให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการแข่งขันกีฬาและกีฬานะคะขอให้ขึ้นสู่อัฒจันทร์สีของตนเองด้วยนะคะเพราะว่าคณะกรรมการเนี่ยได้ลงมาบอกแล้วว่าจะมีผลต่อคะแนนกองเชียร์ด้วยนะคะ กองเชียร์ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแข่งขันกีฬานะคะขอให้ขึ้นสู่อัฒจันทร์ของตนเองด้วยนะคะมิฉะนั้นเนี่ยจะมีผลต่อคะแนนกองเชียร์ด้วยนะคะ จะติดลบนะคะจะไม่ขึ้นเนี่ยนะคะ